วันนี้นะคะเคจะต้มมะระ ยัดไส้หมูสับผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองเป็นผักกาดกระป๋องนะ ผักกาดกระป๋องสีเซ็กชายอะค่ะ ที่เป็นกระป๋องกระป๋องที่เราเอาไว้กินกับข้าวต้มอะ
สบายดีแล้วบอกว่าเนี่ยตะน้อย
มะระ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็ เออสูตรของเคียนี่นะจะไม่ขม เอาไปแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วเราก็เอามายัดไส้ ยัดไส้หมูสับหมูสับที่เราหมักไว้ หมักไว้ก็มีซีอิ๊วขาว พริกไทย กระเทียม แล้วก็ต้นขึ้นช่าย หั่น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 ให้ละเอียดอ่ะ เอ่อ รสดี น้ำตาลนิดนึง ผงชูรสหน่อยนึง แล้วก็ขยำขยำขยำหมักไว้ หมักไว้ รอรอมะระที่เราไปแช่น้ำเกลือ ต่อจากนั้นเราก็มาทำน้ำซุป น้ำซุปก็มีกระเทียม ต้นขึ้นช่าย เอ่อ น้ำกระเทียมดอง ผงชูรส เกลือ รสดี แล้วก็ ซีอิ๊วขาว พริกไทย ใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำลงไปให้เต็มหม้อ ให้เต็มหม้อเลยที่เราจะตุ๋น ต่อจากนั้นเราก็ เอ่อ เปิดไอ้น้ำ ไอ้น้ำไอ้ผักกาดดองอะ กระป๋องอะ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปด้วย น้ำใส่ลงไปก่อน เอ่อ ผักกาดดองอย่าเพิ่งใส่นะ อย่าเพิ่งใส่พร้อมมะระ เอ่อ พร้อมมะระนะ เพราะว่ามะระกว่าจะสุกแล้วเดี๋ยวผักกาดดองมันนิ่มแล้วไม่อร่อย ผักกาดดองเอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายเลย ตอนยกลง แล้วใส่ผักกาดดองลงไป นี่ เติมน้ำแล้วก็มาตั้ง ตั้งพอเดือดแล้วเราก็เอาหมอเอามะระที่เราแช่น้ำเกลือไว้ยัดไส้หมูสับ แล้วก็เอามาใส่หม้อ ตุ๋นไว้ ตุ๋นไว้ด้วยไฟอ่อนๆเลย ไฟอ่อนเนี่ย อ่อนแบบเนี้ย อ่อนสุดเลย แล้วมะระก็จะไม่ขม ปิดฝาไว้ก่อนก็ได้ ตุ๋นมะระยัดไส้ผักกาดดอง